เมื่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในทุกมิติ โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน ดังนั้น การเตรียมเด็กและเยาวชนให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและยากที่จะคาดเดา ผ่านการเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนเข้ามาพัฒนาตนเอง เป็นต้นแบบที่มีคุณภาพในการนำเครื่องมืออันทรงอิทธิพลต่อการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ สื่อเพื่อสร้างสรรค์ในรูปแบบที่หลากหลาย ที่มีความปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสารกับเพื่อนวัยเดียวกัน ให้พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่อย่างมีวิจารณญาณ รับมืออย่างเท่าทันและปรับตัวอย่างเหมาะสม เพื่อการเติบโตที่มีศักยภาพและรู้เท่าทันโลก และนี่จึงเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ องค์กรชั้นนำเพื่อการขับเคลื่อนนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ในการทำหน้าที่สร้างโอกาส สนับสนุน และสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจึงมีประกาศนะครับ เปิดโอกาสให้เด็กได้ยื่นขอทุนต้องถือว่าเป็น บททดสอบบททดลองก็ปรากฏว่ามีโครงการสำหรับเด็กเข้ามานะครับผ่านการคัดเลือกมา สามสิบ กว่าโครงการเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่าหนึ่งเนี่ย เราได้พิสูจน์ว่าผู้ใหญ่เราไม่สามารถคิดแทนเด็กได้สองเนี่ยปัญหาของเด็กๆจะต้องรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะสามารถแสวงหาแนวทางแก้ไขด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราให้เด็กได้ลงมือในการคิดผลิตสื่อด้วยตนเอง
การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านสื่อให้เด็กและเยาวชน ค้นพบตัวตน กล้าคิด ลงมือทำ พร้อมเรียนรู้การเป็นคนสื่อคุณภาพ สามารถคัดสรรสารที่ปลอดภัย เพื่อสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ให้กลุ่มเป้าหมายรู้เท่าทันสื่อ และนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสม นับเป็นความท้าทายของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นเป็นสำคัญ เพื่อให้การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เกิดขึ้นในวงการสื่อไทยอย่างแท้จริง
ถามว่ามันแตกต่างจากทุนปกติหรือเปล่า แตกต่างในแง่ไม่ใช่เป็นลักษณะของการขอทุนอย่างเดียว แต่เราต้องการให้มันมีการ grooming ด้วย คือ ทำให้เขาได้เข้าใจกระบวนการของการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นั่นหมายความว่าไม่ใช่เข้ามาแล้วบอกว่าอยากผลิตแล้วทำได้ทันที แต่ว่าระหว่างนั้นมันจะมีกระบวนการนะคะ เราจะคุยกันใกล้ชิดกว่า ในแง่ของการ management นะคะ หรือว่าการจัดการโครงการ ระหว่างทางนี้เจอปัญหา นะคะ เจออุปสรรคก็ท้อบ้าง ไม่ได้ดั่งใจ เราถึงจะมีนักจิตวิทยาเข้ามาอยู่ในกลุ่มคณะทำงาน เป็นขั้นตอนสำคัญของการทำงานกับเด็กและเยาวชน ที่จะให้เขาเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรค มันเป็นการสอน เป็นการฝึกทั้งใจ ทั้งคน ทั้งเงิน ที่เขาต้องบริหารจัดการค่ะ
สำหรับผลงานของเด็กและเยาวชนทั้ง สามสิบแปด โครงการ ได้สะท้อนให้เห็นถึงการผลิตสื่อที่เริ่มต้นจากการคิดนอกกรอบ ต่อมาจึงเข้าสู่กระบวนการขัดเกลาจนได้สารที่ปลอดภัย และพร้อมถ่ายทอดอย่างสร้างสรรค์สู่สาธารณชน ภายใต้กรอบสำคัญที่มุ่งเน้นไปสู่การสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว ชุมชน และสังคม ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ และการพัฒนาทักษะชีวิต สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชน วิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ เพื่อการมีส่วนร่วม สร้างความเข้าใจระหว่างวัย ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรม เพื่อการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างเป็นรูปธรรม
ผมมองว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ ถือว่าเป็นเวทีที่ถือว่าเปิดโอกาสนะครับ โดยประเด็นในการยื่นพิจารณาก็ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกองทุนด้วยครับผม
ทางกองทุนก็จะให้คำแนะนำค่อนข้างเยอะค่ะ ในเรื่องของการผลิตสื่อจะสอดแทรกเนื้อหาอย่างไรให้เข้าถึงได้ในชีวิตประจำวันให้กับน้องๆที่เป็นผู้ชมด้วยค่ะ
ในฐานะที่ผมเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนนะครับ กองทุนสื่อเนี่ยเป็นตัวกลางที่จะไปเชื่อมให้เด็กแว้นในจังหวัดอื่นรู้จักว่าเด็กแว้นเนี่ยไม่ใช่มีผลกระทบอย่างเดียว สิ่งที่ดีมันก็มีด้วยครับ
และกว่าจะมาเป็น สามสิบแปด โครงการที่ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้อย่างมีคุณภาพ จำต้องผ่านกระบวนการส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชน ทั้งในด้านความคิด เพื่อการเป็นนักสื่อสารที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแปลกใหม่และสร้างสรรค์ และด้านจิตใจที่พร้อมรับฟังความเห็นต่าง ก้าวข้ามผ่านอุปสรรค และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขณะเดียวกันจำต้องได้รับการบ่มเพาะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณเพื่อผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพ
เราเองในคณะทำงานเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่าเออเวลาที่เราทำงานกับเด็กๆเนี่ยเราได้สนับสนุนกำลังสำคัญในอนาคตนะครับของวงการสื่อของประเทศเราเนี่ยนะครับนี่คือโอกาสในการ เพาะต้นกล้านะครับแล้วก็ให้โอกาสเขาได้ เริ่มเติบโตเป็นโอกาสที่เขาจะมี network ของเขาเกิดขึ้นต้องขอบคุณกองทุนสื่อนะครับที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ เชื่อมั่นนะครับว่าเขามีความพร้อมค่อนข้างสูงที่จะโตต่อไปนะครับ
สำหรับผลการถอดบทเรียนในกิจกรรม อย่างสนจนได้เรื่อง ถอดรหัสความสน เยาวชนคนต้นคิด สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แบ่งเป็น สาม หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง บทเรียน ได้สะท้อนให้เห็นถึงการก้าวข้ามผ่านจากสถานการณ์และการจัดการตนเอง ในเรื่องของการทำงานเชิงความสุข การพัฒนาตนเอง ให้เป็นแกนนำที่สร้างการเปลี่ยนแปลง รวมถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเชิงรูปธรรมทั้ง สามสิบแปด โครงการ ผ่านผลงานมากกว่า สามร้อย ชิ้นงานที่สำคัญการจัดการภายในตนเองในสภาวะโควิด สิบเก้า สอง โอกาสสำหรับเยาวชนคือมีพื้นที่เรียนรู้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในการสร้างความเป็นมืออาชีพ สร้างการจัดการโครงการ และทักษะในการเรียนรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน สาม ความท้าทายในเรื่องของนวัตกรรมการสื่อสาร เทคโนโลยี การต่อยอด การเติมเต็มงาน พลังเยาวชน และที่สำคัญคือ การพัฒนาองค์ความรู้ในชุดเยาวชนที่เกิดขึ้น ทำให้เห็นถึงการเติบโตของเด็กและเยาวชน เป็นรูปธรรม ผ่านโครงการ สามสิบแปด โครงการ จากผลสรุปดังกล่าว ทำให้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เห็นช่องทางการสื่อสาร ความยืดหยุ่น และรูปแบบในการจัดการ ขณะที่เยาวชน เห็นนวัตกรรมทั้ง เก้า ประเด็นเหล่านี้ จะนำไปสู่โอกาสในการทำยุทธศาสตร์ด้านเด็กและเยาวชน ภายใต้สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และเครือข่ายของเด็กและเยาวชน ที่เชื่อมร้อยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และมีความเชื่อมั่นในพลังเยาวชนต่อไป
การให้เด็กได้ มีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับและความจำเป็นของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่จะต้องมีสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับเป็นทางเลือกและอย่างเพียงพอเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการให้ทุนเด็กเป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องทำต่อไปอย่างแน่นอนครับ
ก็รู้สึกสนุกมากเลยนะครับ เราเห็นโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่เกิดขึ้น ก็จะเอาโครงการของเรานั้นไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
ได้เห็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ จากของตัวเราเองจากของเพื่อนๆ แล้วก็จากของกองทุนสื่อด้วย ซึ่งดีมากๆเลยครับ
พอได้มาถอดบทเรียนนะคะหนูเห็นว่ามีประโยชน์ต่อ คนอื่นต่อชุมชนต่อผู้ที่รับสื่อแล้วก็อยากจะทำต่อๆไปอีกค่ะ
แล้วยิ่งเรามีโอกาสจากทั้งพี่ๆกองทุนสื่อที่เขาก็พูดเสมอเลยว่าเขาพร้อมสนับสนุนพวกเราเราก็ยิ่งเหมือนมีไฟว่าเออเราอยากจะมาทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมต่อค่ะ